สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะทุกคน คือเราไปแก้ไขได้แล้วนะคะ คือเราอะเออเผลอไปกดไม่ให้คนอื่นคอมเมนต์นะคะ แต่ตอนเนี้ยทุกคนสามารถคอมเมนต์คลิปเราได้แล้วนะ ก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะทุกคน เออเดี๋ยว คลิปนี้เราก็จะมาเล่นด่าน อ็อบบี้กันนะคะ ที่เราสัญญากับทุกคนไปแล้วนะคะ ตอนที่เราเล่นด่านแกรนนี่แกรนนี่ฟันโคตรเหลืองเลย สีสายรุ้งสวยจังเลย ต่อไปกระโดดอะไรเอ่ย เฮ้ยมันหายได้ด้วย มาเรามากระโดดกันเลยนะ ด่านข้างหน้ามันจะให้เลือกนะคะ ว่าเราจะไปตรงประตูไหนเนี่ย อันเนี้ย เราว่าไปเหลือง ต่อไปก็ไป น้ำเงินดิเอ้า ต่อไปไปเขียวเหรอ เมื่อกี้ไปแล้วทำไมไม่ได้วะ อ้าว เริ่มกันเลยดีกว่า ต่อไปประตูอะไรเอ่ย โอเคได้แล้ว ทุกคนก็เข้าไปคอมเมนต์คลิปเราเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยมันคอมเมนต์ได้แล้ว คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ใส่ชุดเดิมนะคะ ชุดที่ เราใส่ไปเล่นโหมดแกนี่นะ ทุกคนคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาเล่นด่านขนมปังนะคะ ด่านขนมปังปีศาจนะคะ ทุกคนใครอยากดูก็คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวเราจะทำให้ ทำไมด่านเยอะจังวะ เราต้องกระโดดเฮ้ยเกือบตก อันนี้มันหายไหมอะมันหายทุกคนเราต้องรีบวิ่งนะคะ ถ้าเราหยุดเราก็จะตกเราก็ต้องเริ่มใหม่ อันนี้หายไหมอะ เรื่องนี้ไม่หายดีอะ อุ้ยอันนี้สไลด์ลื่น สไลเดอร์สไลด์ลื่นวะ อันนี้คืออะไรอะ ห้ามโดนเลเซอร์เหรอ ไม่โดนอยู่แล้วอะพี่มันเก่ง ทำไมมันด่านมันเยอะจังเลย อันนี้คืออะไรอะ ห้ามโดนสีแดง เรียกง่ายๆเลเซอร์ เราชอบเล่นด่านอ็อบบี้แบบเนี้ย มันมีด่านเยอะ แล้วเส้นชัยมันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยอะเฮ้ย เออโอ๊ย ทุกคนคะให้ดีก่อนนะคะ ด่านมันเยอะเกินไป มันน่าจะคลิปน่าจะไม่พอนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต่อ อี พี สองให้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เยอะๆนะคะ